สูงมากนะครับ สูงมาก สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับ วิวภูเขา เมฆหมอกสวยงามมากนะครับ โอ้ นี่เป็นวัดที่สามนะครับ เป็นวัดที่สาม เราได้มาเดินนะครับ เป็นวัดที่สามไปดูข้างโน้นครับ ไปดูความสวยงามข้างโน้นครับ เมฆหมอกที่สวยงามนะครับ มีขายกาแฟขายกับข้าวเลยนะครับ มีขายได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ สามารถขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนสุดได้นะ
หืม
สามารถตรงนี้มีลิฟต์คนละ20 บาทขึ้นไปข้างบนสุดเลยอ่ะ อยากไปไหม จริงนะเนี่ย มีลิฟต์ขึ้นไป
กล้าไหม
อะไรนะ
กล้าไหม
ทำไมจะไม่กล้า
แล้วขึ้นไปเราจะไปยืนอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
มันจะเป็น
เขาจะมีลิฟต์นะครับ ขึ้นไปข้างบนสุดเลยไหนๆเรามาแล้วเราไปนะ
ไปก็ไป
ไปให้สุด ไปให้สุด
ไปก็ไป
ไปให้สุดแล้วหยุดอยู่ที่คำว่าเหนื่อย แล้วก็หลับ ตุ๊กกี้ครับ เราจะขึ้นไปข้างบน มีลิฟต์ด้วย คนละ20 บาท
ได้ได้
สวครึ่งราคา สวครึ่งราคา
ไป
โอ้โห
พาเดินนำหน้าก่อน
ไปครับ งั้นเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆขึ้นไปดูข้างบนกันครับ
พาพี่ๆพาตาตาไป
ครับ พาตา เอาพาตาไป
พาตาไป เออ
พาตาไปก็ได้ พี่ๆก็ไปด้วยนะครับ
พี่ๆก็ไปโอ้ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่ครับ
ใช่แล้ว
มันจะสวยมาก
พี่ FC ลืม
พาพี่ๆ
วัดห้วยปลาครั่ง
ไปกับตากันนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่ข้างบนนะครับ
ไปกับตาครับ
ครับ ก่อนไปถ่ายที่ข้างบน
กรุณาถอดรองเท้า
ขอบคุณครับ ถ่ายผมเหรอ
ใช่
ถ่ายผมเหรอ
ใช่
ผมฟ้องนะ
เออ ไม่มีเงินจ่ายว่าไม่มีเงินจ่ายเลยครับ
ไปนะครับไป
ไปเลย
เราต้องสำรวมครับเราต้องสำรวม ชั้น 25 นะครับ ตอนนี้นะครับดูลิฟต์นะครับ น่าจะบนสุดนะครับชั้น 25 นะครับตอนนี้เราอยู่ชั้น 8 นะครับ 11อ้าวข้ามเลยครับอ๋อ8แล้วก็ 11แล้วก็ไป 24 นะครับ แล้วไป 25 ครับ 26 น่าจะเป็นสูงสุดแต่ว่า น่าจะเป็นชั้นอะไรโอ้โหถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
สวัสดีค่ะเชิญชมบารมีเจ้าแม่กวนอิมตามอัธยาศัยนะคะชั้นที่
สวัสดีครับ
26 จะมีบันไดเดินขึ้นไปด้านซ้ายมือค่ะ
ชั้นที่ 26 ครับ
ค่ะด้านซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ยัง
ชั้น 26 ซ้ายมือ
ไปซ้ายมือตรงนี้แหละ
ไปขึ้นไป 26โอ้โหสวยมากครับ โอ้โห
เอา แค่สักชั้นนี้ก็พอชั้นนี้ก็พอ
26ดิเราต้องไปให้สุดจ้า ดีนะที่เราขึ้นมานะ
มีแอร์ด้วยมีแอร์ด้วย โอ้
เป็นไงจ๊ะ
ไปตรงไหนไปตรงไหน
โอ้โหเสียวอ่ะ
เสียว
เสียวขาเลยอ่ะไปชั้น 26กันครับ
ขึ้นเลย
ตาขี่หลังไหม
ไม่ขี่
ขึ้นชั้น 26ขี่หลังผมปะล่ะ
ไม่ขี่
เอ้าขี่หน่อยเถอะ
กลัวกลัว
ตอนที่ไปแล้ว ตามชีวิตของตาชานครับตอนนี้ ได้ขึ้นไปชั้นที่ 26แล้วนะ
26ชั้นเลย
ชั้นสูงสุดแล้ว
ชั้นสุดท้ายไป ถึงนะถึงนะ โอ้โห ดูสิครับ
กระจกเขาเช็ดกระจกนะครับเห็นวิวทิวทัศน์สวยมาก
สูงมากครับสูงมากครับ สวยมากครับ
เอามาสุดแค่นี้ละ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันต้องมีจุดชมวิวครับ
หมดแล้วครับ
แต่คุณจะ เดินนำหน้าไป
หมดแล้ว ดูสิครับ อย่าเพิ่งไปนะลงไม่เป็นเด้อลงไม่เป็นเด้อ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหไม่เคยเจอมาก่อนเลย ไม่เคยเห็นเลยนะครับสุดยอดสวยมากนะครับ ไปเลยเนาะ
ขึ้นไรไหม ขึ้นไรไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเอาไว้ขึ้นตอนเย็น ตอนเย็น ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเลยนะครับขอบคุณนะครับที่ มากดไลค์กดติดตามให้นะครับผมครับดูสิ่งธรรมชาติสวยงามนะครับ